ในยุคโควิดเนี่ยเป็นยุคที่หลายๆคนนะครับตกงานโดนพักงานโดนเลิกจ้างบ้างนะครับคนก็เริ่มมองหาอาชีพทางเลือกแล้วธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่เป็นโอกาสสำหรับหลายๆคนก็มีคนบางกลุ่มที่ฉวยโอกาสทำแอดโฆษณาออกไปว่าทำงานที่บ้านเพียงวันละ 2-3 ชั่วโมงพอคนให้ความสนใจพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าอ้าวไม่มีสินค้าบ้างมีการใช้เงินระดมทุนเยอะๆระบบเนี้ยมันกลายเป็นโจรในมุมมองของคนหลายๆกลุ่ม สวัสดีครับผมมิกณพวัฒน์ สัตย์เพริศพรายประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ Happy MPM อายุ 24 ปีครับ ผมเข้ามาเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นอายุประมาณ 14 สมัยนั้นเนี่ย Happy MPM เรายังขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอยู่หรือขายปุ๋ยอยู่หน้าที่แรกของผมที่ Happy MPM เนี่ยคือพนักงานขนปุ๋ยแล้วก็ค่อยไต่เต้ามาเรื่อยๆครับเป็นพนักงานขายเองด้วยทำงานระบบหลังบ้านพนักงานบัญชีพนักงานตรวจสอบแล้วค่อยขึ้นมาตำแหน่งสูงเรื่อยจนวันนี้ผมเป็น CEO ของ Happy MPM เป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการนะ Happy MPM เนี่ยจริงๆแล้วช่วงหลังๆเนี่ยฮะ6-7 ปีที่ผ่านมาเรามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ ก่อนนี้เรามีฐานผู้บริโภคที่ใหญ่มากนะครับมีแต่คนซื้อสินค้านะซื้อสินค้าไปใช้ใช้ดีแล้วก็บอกต่อแต่ยุคหลังเนี่ยผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับหนึ่งเลยเรื่องของระบบเทคโนโลยีเรามีทีมงานที่เก่งมากๆนะครับหลั่งไหลเข้ามาในองค์กรของเราจากที่เราเป็นองค์กรที่อาจจะไม่ค่อยหวือหวาเรื่องของเทคโนโลยีเท่าไหร่ตอนนี้เรามีระบบฝึกอบรมที่มีระบบ AI เข้ามารองรับมีระบบออนไลน์ดูแลกลุ่มสมาชิกของเราไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณก็สามารถเข้าถึงระบบที่ดีได้แล้วก็อีกหนึ่งส่วนเลยเนี่ยเรามีนักธุรกิจเครือข่ายในเมืองไทยเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาหาเราเยอะมากทำให้องค์กรเราเนี่ยก็ต้องยิ่งพัฒนาตัวเองให้รองรับนักธุรกิจเหล่านี้เข้ามา ธุรกิจเครือข่ายที่หนึ่งเลยต้องเป็นธุรกิจที่ใช้สินค้านำไม่ใช่นำในเรื่องของความรวยความสำเร็จต่อมาเลยต้องมีความจริงใจไม่ว่าใครก็ตามที่มองหาโอกาสทางธุรกิจยิ่งในช่วงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับทราบดีแล้วว่าการมีอาชีพ เพียงหนึ่งอาชีพมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มั่นคงอีกต่อไปนะครับเราเองก็เล็งเห็นตรงนี้เวลาคนใหม่เข้ามาเราไม่มีเงื่อนไขอะไรครับเราไม่มีการบังคับให้คุณซื้อสินค้าล็อตใหญ่ๆคือถ้าวันนี้คุณเข้ามาเจอระบบธุรกิจเราเจอเครื่องมือของเราถ้าคุณโอเคที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้วก็ยินดีทุกอย่างไม่มีการบังคับเลย สำหรับตัวผมเองนะครับแน่นอนวันนี้ผมก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำองค์กรของ Happy MPM เนี่ยผมเองไม่เคยอายครับที่จะบอกว่าตัวผมเนี่ยมาจากธุรกิจเครือข่าย หลายๆครั้งเวลาที่ ผมจะออกรายการหรือว่าเวลาพูดคุยมีคนบอกว่าระวังนะ อย่าพูดคำว่าธุรกิจเครือข่ายเดี๋ยวเขาจะกลัวและหนีซะก่อนนะครับแต่ผมจะบอกทีมงานเสมอว่า ผมไม่กลัวคือผมเองเนี่ยอยู่กับตรงนี้มาทั้งชีวิตนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ได้เห็นหลายๆคนได้มาเปลี่ยนชีวิตที่ Happy MPM จากคนที่ต้องแบ่งไข่1ฟองกับคนในครอบครัววันนี้เขามาพลิกฟื้นชีวิตได้ผมเลยอยากจะบอกว่าผมไม่เคยกลัวว่าใครจะมองว่าผมทำธุรกิจเครือข่ายหรือเปล่าเพราะว่าตัวผมเองผมมั่นใจว่า เราเองก็ได้แสดงความจริงใจให้กับสมาชิกของเรามาตลอด 21 ปีที่ผ่านมา ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับแต่ว่ามนุษย์ต่างหากครับที่ฉวยโอกาสทำให้มันเป็นโจรอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านเปิดใจกับธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าหลายๆคนกำลังมองหาช่องทางมองหาโอกาสการทำธุรกิจอยู่ผมเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายนะครับสามารถเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกท่านได้ครับ